สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเที่ยงๆเนาะค่ะก็ตามน้องนิว เพิ่นว่าเพิ่นฝันใหม่เด้เมื่อคืนนี่พี่น้องก็มีเพิ่มมาตัวเดียวเท่านั้นว่าซั่น ย้ำตัวเลขนะคะ เพื่อบ่พลาดเนาะค่ะเนาะก็เลยมาติดตามว่าตัวที่น้องนิวเพิ่มเป็นตัวใดถือมาตลอดถือจนได้เศร้าเหตุงานเนาะค่ะถือจนบ่ได้นับงวดเนาะเป็นคนมีเส้นค่ะแล้วก็เลขนี่จะ ฝันเอาน้ำพุ่มทีเนาะค่ะเนาะเพิ่นไปอยู่หม่องไหนมีพุ่มมีจอมเพิ่นก็ฝัน พุ่มมาบอกก็เป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องน้ำเด้อค่ะมื้อนี้ตามน้องนิวฮอดหอพักเนาะค่ะเนาะ น้องนิวเพิ่นย้ำตัวใดไปฟังนำกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีน้องนิวนะคะเนาะ
สวัสดีครับ
ขอเสียงหน่อยนะครับน้องนิว
ครับผม
ค่ะมื้อนี้ตามฮอดหอพักเลยค่ะ
ครับผม
ครับ
โอ้มาเช่าเพิ่นเดือนเท่าไหร่แล้วน้องนิวอยู่นี่
ก็ ครับ4,000 กว่า
โอ้ 4,000
อ๋อ
ครับ
โอ้ค่าอยู่ดอกมาเดือนแรกก็ได้ค่าเช่าอยู่
ครับ
ค่ะเลขนี่แม่นตลอดที่ว่าปูเพิ่นมาท่วงท่วงอยู่นี่ได้บ่
ใช่ครับมาถึงห้องเลยครับ
โอ้มาถึงห้องท่วงว่าจังไดค่ะ
อืมครับผม
ก็แกมาบอกว่ามึงคือจ่อยแท้ครับ
คือจ่อยแท้ว่าซั่น
อ่า
คืนก่อนวันที่จะฝันว่าได้สูบบุหรี่นะครับ
ครับ
เออ
ก็ พอแต่แกมาบอกปั๊บคืนต่อไปแกก็มาเข้าฝันนะครับก็
อืม
มันเป็นอันนี้เป็นความฝันเก่านะครับ
ครับ
จ้า
ก็ฝันว่าได้สูบบุหรี่นะครับที่ว่างวดที่แล้วออกอายุผม
อืม
ออกเลขตัวกลับนะครับ2662ครับที่ผมให้ไป
อืม
ครับ แล้วก็ ความฝันตอนต่องวดนะครับต่องวดผมก็ฝันว่าได้กลับบ้านครับ กลับบ้านก็เป็นบ้านที่อยู่บ้านนอกบ้านหลังเก่าที่อยู่บุรีรัมย์ครับ ฝันว่าตัวเองนี่ไม่มีนาฬิกา แล้วก็เอานาฬิกานี่ไปแปะกับข้างบ้านครับ นาฬิกานี่จะเป็นนาฬิกาดิจิตอล คือนาฬิกานี่จะมีตัวเลขด้วยครับข้างบนนี่ก็คือว่าจะเป็นเลข000เลยครับ แต่ข้างล่างนี่จะเป็นเลข15ครับ คือเลข0นี่จะไม่ค่อยชัดแต่ที่ชัดจะเป็นเลข15ครับ อันนี้ก็คือเป็นความฝันเก่าครับ แล้วที่นี่ก็ เมื่อกี้ย้ำความฝันเก่านะครับที่นี่ก็เป็นความฝันใหม่ที่ฝันล่าสุดเมื่อคืนครับ ก็ฝันว่ากลับบ้านเนี่ยครับแต่บ้านที่กลับนี่ไม่ใช่หลังที่ไป ไม่ใช่ที่อยู่บุรีรัมย์ครับ เป็นบ้านรู้ว่าเป็นบ้านตัวเองแต่ ไม่รู้เหมือนกันครับว่า เป็นบ้านของใครหรือว่าอาจจะเป็น อะไรนี่ครับแต่กลับไปนี่ก็เจอพ่อเหมือนกันครับ
อา
ฝันอีกบ่คะนี่
ฝันอันนี้ความฝันใหม่ล่าสุดที่ฝันเมื่อคืนครับ
สังเกตว่ารอบนี้ฝันแต่ว่าเมื่อแต่บ้าน
ครับ
โอ
แต่บ้านที่กลับที่ฝันไปเมื่อคืนนี้ไม่ใช่บ้านหลังเดิมที่ฝันไปสองรอบที่แล้วครับ
้ อืม อืม หลังใดบาดนี่บ่แม่นหลังเดิม
แต่ก็มีพ่อนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นบ้านใครในความฝันน่ะพ่อเขาบอกว่าเป็นบ้านเราคนนั้นเขาก็เป็นพ่อผม
อืม อืม อืม
แต่ไม่ใช่พ่อปัจจุบันครับในความฝัน
อืมเออพอเก่าบ่นี่
ครับ
เคยเห็นหน้าไหมครับ
ไม่เคยเห็นหน้านะครับไม่คุ้นหน้านะครับเพิ่งเคยเห็นแกครั้งแรกนะครับแต่ผมก็เรียกแกว่าพ่อครับ
ว้าย บ่แม่นพ่อเก่าบ่
พ่อ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่คือว่า
เนาะ
ทำไมมา
พ่อในอดีต
ครับ
อืม
ก็คือว่ามี การสู้รบกันด้วยครับฟันกัน
อืม
ครับ
อืม
แล้วทีนี้เล่าต่อความฝันนะครับ
อืม
ผมกับพ่อนี่ก็ ไปสู้รบกันครับ ประมาณว่าไปตีกันอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
คนที่ผมไปนี่ ก็คือว่าเขาเล่นของครับ เขาเล่นของ
เขาเล่นของ
ครับ เดี๋ยวผมก็ไปแทงเขาตายเลยครับ
อืม
ในความฝัน
ไปแทงเขาตายผู้หญิงผู้ชาย
ครับ ผู้ชายครับ ผมกับพ่อครับรุมแทงเขาตายครับในความฝัน
อืมรู้จักเขาบ่ค่ะ
ไม่รู้จักเลยครับ
ไม่รู้จัก
ครับ
อืมก็50คือเก่าเด้ล่ะเพิ่นเป็นฮับผู้ชายเนาะ
ครับ แล้วก็
เขาเลขที่แรกคือเก่า
ที่นี่ ครับ แต่พ่อผมก็บอกว่า ถ้าเราฆ่าเขาตายแล้วต้องสร้างศาลให้เขาครับ
อืม
ครับ
ต้องตั้งศาล
ครับก็แล้ว ก็ช่วยผมกับพ่อก็ช่วยกันตั้งศาลครับ
อืมเฮ็ดศาลให้เขาพร้อม
ตั้งศาล ครับ พ่อที่นี่พ่อก็บอกผมว่า ศาลน่ะมันยาว8 วาครับแกก็ว่างั้น
อืม
ศาลยาว8 วา
ศาลยาว8 วา
ครับ
อ๋อฝันมาใหม่
ครับ
8 วากับเลข8ตัวเดียว
ครับ8 วา
น้องน้องนิวได้วิ่ง8เลยเห็นบ่คะงวดนี้
ครับวิ่ง 8ครับ
ตีจังไดล่ะน้องนิวบัดนี้8ตัวเดียว
เป็น8808ก็ได้ครับ
อืมที่ว่าเพิ่มแม่นบ่
ครับเพิ่มครับเพิ่ม08กับ88
คลิปก่อนนี่เพิ่ม07
ครับ
น้องนิวว่าท่านถิ่ม0เนาะ
ครับไม่ทิมครับไม่ทิม
โตงวดนี่ปล่อยมา000ที่มันเรียงกันอยู่ข้างเทิงแม่นบ่
ครับครับ
ข้างล่าง015
ครับ
บ้านเลขที่นี่ฝันสองสามรอบแล้วบ้านเลขที่ 8หมู่ 7นี่ล่ะ
สองรอบครับบ้านเลขที่ ครับ ครับ ก็
ปริศนาคือ8นี่สิมาตลอดเลยในความฝันเลข8
ครับ8มาตลอดแล้วก็ เลข1อาจจะเป็นเลข7ครับก็ระวังเลข1ครับ
อืมตรงไหน
15นะครับ015อาจจะเป็น075อะไรประมาณนี้หรือไม่ก็เป็น75นะครับ
อืมมันเคยเป็นบ่
ครับมันเคยเป็นบ่อยครับ ของผมจะเป็นเกี่ยวกับ
อืม
แบบนี้ตลอดครับเหมือน ที่ฝันเห็นป้ายทะเบียนรถ76นะครับมันก็ไปออก16นี่นะครับ
อืม
อืม
แต่เขาก็ว่าเลข
มันสิมากเป็น
ครับ เขาว่าเลข7กับเลข1มันเป็นเลขเดียวกันนะครับ
เลข แต่ว่าเน้นตัวใดค่ะบัดนี้
ก็เน้น015เนี่ยครับแล้วก็78ครับ เน้น2 ตัว
เน้นไป 015
ครับ
แต่ก็78ที่เน้นเนาะ
ครับ78
ก็วิ่ง8ตัวเดียว
ครับวิ่ง8
คือฝันเกี่ยวแต่ก็เลข8ก็เลยวิ่ง8ไปเลยเนาะงวดนี้สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะหลัก8บนล่างมันบ่ค่ะ
ครับ
น้องนิวเพิ่นฝันเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังเนาะ
ฝันเมื่อคืนเหรอครับน้องนิว
ฝันเมื่อคืนครับ
อืมฝันว่าได้ไปตีกันด้วย
ฝันว่าได้ไปตีกันนะครับในความฝัน
อืมแต่พ่อในอดีตที่เราไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
ใช่ครับน่าจะเป็นพ่อแน่ดีนะครับแต่ผมไม่เคยไม่คุ้นหน้าเลยครับ
อ่า ไปแต่บ้านเก่า
ครับไปแต่บ้านเก่า
น่าคิดนะครับผม
สิออกตัวเก่าบ่ฮะ
ครับ
อย่าลืมอายุน้องนิวเหมือนเก่านะฮะตัวเก่านะ
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
ครับ
น้องนิวก็เลยตีเป็น08
ครับก็พ่อแกบอกว่ายาว8 วาครับศาลที่สร้างให้เขาศาลที่สร้างให้เขานะครับคนที่ว่าผมกับพ่อไปฟันเขาตายนะครับแทงเขา
สาม
ยาว 8
เออ
ตายครับ
ว่า
ยาว8 วา
ครับยาว8 วาแกว่างั้น
ผู้นี้นะ
เอา FC ช่วยแปลนะครับเนาะน้องนิวนี่ฝันแม่นนะครับผม
ครับ ครับยาว8 วา
ยาว8 วานะฮะก็เลยเป็นที่ไปที่มาของวิ่ง8
ครับวิ่ง8ครับก็เลยให้วิ่ง8
อืม แล้วแต่ FC ชอบนะครับเนาะช่วยกันแปลดูนะฮะ
ครับ
แนวทางของน้องนิวนะครับผม
อยู่จนนับหลงเนาะสายา
ก็คือถูกมาเนี่ยตั้งแต่ออกกล้องไงงวดนี้งวดที่3ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับถูก 3 งวดติด
แต่ก่อนๆนู้นล่ะ
อันนี้ก็ไม่ผมไม่ได้นับครับผมก็ถูกเรื่อยๆครับแต่ผมไม่ได้ว่าเล่นหลายครับผม เล่นทีละนิดทีละนิดถูกเรื่อยๆครับ
โอ
โอ้ได้เก็บเนาะเก็บไปเรื่อยๆ
้
ครับเก็บไปเรื่อย
ถือว่าน้องนิวก็ แม่นอยู่นะครับเนาะ
ๆครับ
เน้นตัวไหนครับชอบเป็นพิเศษ
เน้น015แล้วก็87ครับ แล้วก็075ครับผม
อืม ตัวเน้นนะครับผม
ครับตัวเน้นครับ
เป็นแนวทางเนาะน้องนิวเนาะ
ครับแนวทางนะครับผม
ความฝัน
ครับความฝัน
ฝันเมื่อคืนได้มาสดๆร้อนๆเลย
ครับสดๆร้อนๆครับเมื่อคืนนี้
โอ้ ครับก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับน้องนิวนะครับเป็นเลขความฝันนะครับผม
ค่ะ คือ ป้าบอกย่าน FC ลืม
ครับ
ฝันได้สดๆร้อนๆเลยนะฮะ
มาย้ำโค้งสุดท้ายนะครับ <laughs> ครับใกล้วันแล้วครับ
ใกล้วันแล้วเนาะ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องนิวครับผมครับขอบคุณ
คุณน้องนิวนะคะเนาะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ย้ำอีกเนาะค่ะเนาะความฝัน รอบนี้จะฝันดูกว่ารอบที่แล้วนะคะ แต่ว่าเลขกับตัวเก่าเพิ่มมากอะ จาก07ขึ้นแต้มหนึ่งเป็น08แล้วก็ได้เลข8ตัวเดียวเพิ่นได้ใส่88กันพลาด 015 เพิ่นอยากเปลี่ยนเลข 1 ให้เป็นเลข 7 เป็นตัวรองเนาะค่ะ มันเคยออกว่าซั่น เคยตลบหลังเพิ่นว่าซั่น แต่ว่าวิ่งนะวิ่ง 8 เนาะค่ะ ก็เป็นความฝัน น้องนิวคนมีเส้น ฝันคิวตลอดเด้พี่น้อง ก็ตีซอยกัน เป็นแนวทางให้ชมเพื่อความบันเทิงเด้อค่ะ ความฝันก็เป็นความฝันเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ฝันคิวอยู่ดอก ตั้งแต่ออกคลิปมาบ่ทันหลุด งวดนี้ก็คิดว่าสิบ่หลุดพี่น้อง คิดว่าสิเข้าอีก เอฟซีก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อ กดติดตามกดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ทางช่อง ฟังคลิปจนจบเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทางช่องนำแน่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คนเด้อ